สวัสดีค่ะ ในเดือนตุลาคม Tanghuaseng จะมีกิจกรรมสอนงานฝีมือ ชื่องานสอนฟรีปีละครั้ง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม ที่ชั้นหนึ่ง Tanghuaseng สาขาบางลำพู ภายในงานมีจัดสอนงานฝีมือหลากหลายอย่าง เช่น ถักกระเป๋าแฮร์พิน ถักกระเป๋าแทชเช มัดกระเป๋ามาคาเม่ ถักกระเป๋าวายู ปาดคาร์ดแดงเกอร์ เพ้นทุกพื้นผิว ปั้นดินเยื่อกระดาษ ดอกไม้จากกระดาษย่นชุบเทียน ตุ๊กตาใยขนสัตว์ เหมาะสำหรับในช่วงนี้ที่เศรษฐกิจฝืดเคือง บางท่านอาจจะมองหาอาชีพเสริม อาชีพใหม่ เพื่อสร้างรายได้ หรือมองหางานอดิเรก คลายเครียด มาดูในงานนะคะ อาจจะมีงานที่คุณชื่นชอบ แล้วเจอกันค่ะ